ตอนเริ่มธุรกิจนะครับโลโก้เป็นสิ่งสำคัญครับเพราะโลโก้เป็นสิ่งแรกที่ลูกค้าเห็น แต่ว่าการมีโลโก้ที่สวยงามถูกใจจริง ๆ แล้วมันเป็นเรื่องง่ายมากง่ายเพราะ Fastwork Freelance ครับเดี๋ยว CK ทำให้ดูนะครับเนี่ย CK เจอฟรีแลนซ์แล้ว แล้ว CK ก็จะพิมพ์หาฟรีแลนซ์เลยบอกว่าอยากได้โลโก้สำหรับร้านส้มตำชื่อว่าตำแซ่บสโลแกนคือ best spice in town นะครับจัดไปเลย แต่ว่า CK อ่ะไม่ได้มีอะไรในหัวเนาะมันก็ไม่รู้ว่าจริงๆโลโก้ตัวเองที่ชื่นชอบมันคือแบบไหน ก็เลยขอฟรีแลนซ์ทำตัวอย่าง 3 อันให้ CK หน่อยได้ไหมครับ แล้วเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง 7 years later เฮ้ยไม่ใช่ 3 วันเท่านั้นนะครับฟรีแลนซ์คนนี้เขามีตัวอย่าง 3 อันให้ CK นะครับแรกครับ โอ้ อันนี้แบบ minimal minimal ร้านส้มตำแบบ modern ร้านส้มตำแบบเด็กรุ่นใหม่นี่ครับโอ้ A มันเหมือนกันแล้วก็มีการ์ตูนพริกที่น่ารักนะครับ อันนี้น่าสนใจมากแอบชอบนะโอ้อันนี้ 2 ก็จะแบบไทยๆเลยอ่ะแบบรายไทยแม่น่าชอบญาติผู้ใหญ่น่าชอบโลโก้นี้แน่นอนนะครับโอ้สุดท้ายสีสันจี๊ดจ๊าดนะครับไฟนี่คือไฟลุกเลยผมบอกว่าถ้าไม่กินเผ็ดอย่าเข้ามานะครับเพราะร้านไม่เผ็ดไม่เสิร์ฟนะครับชัดเจนที่โลโก้เลยครับว่าร้านมันเผ็ดมากนะครับไอแอบชอบมันสุดท้ายอะแต่ว่าอาจจะต้องปรับแก้นิดนึงเนาะซึ่งจ้างผ่าน Fastwork นะครับแต่ละฟรีแลนซ์จะมี policy ที่ปรับแก้ไม่เหมือนกันเนาะฟรีแลนซ์คนนี้สามารถปรับแก้ได้2รอบ และถ้าคุณคือคนที่อยากที่เริ่มธุรกิจอยากหาโลโก้ที่ชื่นชอบ หรือว่าอยากจะเปลี่ยนแบรนด์อยากจะทำโลโก้ใหม่นะครับ Fastwork Freelance สามารถช่วยได้ครับ